สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ สวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนกะสิเข้ามาเบิ่งองุ่นในช่วงกะกลางคืนเนี่ยครับมื้อนี้เข้ากะครับพี่น้อง มาเบิ่งว่ายามมื้อคืนมันเป็นจั่งใด ยามมื้อคืนนี่แมงกินูนครับ เข้ามาหลายครับ โอ้องุ่นผมสิใบมันสิบ่สอดเบิดบ่เบิ่งพี่น้องเบิ่ง จังซี่ครับด้านข้างกินเบิดเลย ตอนนี้นี่ ผมก็ต้องปล่อยเลยครับเพราะว่า เฮาฉีดยาบ่ได้แล้ว เฮาฉีดยาบ่ได้เพราะว่าองุ่นเฮาสุกแล้วครับเดี๋ยวสิบ่ปลอดภัยต่อ พี่น้องต่อผู้บริโภคนะครับเจ้าของก็กินนะครับลูกค้าเพิ่นมาตัดเอาก็สิได้แบบปลอดภัยนะครับแต่ว่าผมบ่ฉีดยานะครับ ผมก็สิมีแค่น้ำหมักนะครับ ที่ว่ามันปลอดภัยน้ำหมักนะครับแล้วก็ น้ำปูนใสนะครับปูนแดงนี่แหละครับฉีด ผมเน้นทุกมือเลยครับบัดเนี่ยเพื่อสิเฮาสิไล่แมลงกันครับ มันก็ป้องกันเชื้อราได้ในระดับหนึ่งด้วยครับ เพราะว่าก็เห็นหลายๆคนนะครับอยู่สวนองุ่นเพิ่นฉีดน้ำปูนใสน้ำปูนแดงนี่แหละครับเฮาก็ น้ำร้อยเพิ่นแหละครับอันใดมันดีเฮาก็เฮ็ดน้ำเพิ่นครับ เพื่อความปลอดภัยครับ ดีก็เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังเบิ่งพี่น้อง นะครับ ผมก็สิให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆนะครับ เบิ่งครับ ยามกลางคืน ส่องไฟให้เบิ่งครับพี่น้อง องุ่นกลางคืนครับ คันผมสิซิมผมก็บ่อยากซิมหรอกครับแปรงฟันแล้ว ให้พี่น้องได้เบิ่งครับ แต่ว่าแมงกินุนเนี่ยตาแดงจึ้งครึ่งอยู่ครับ องุ่นผมสิสุกให้บ่น้อพี่น้องเอ้ย คันบ่มีใบคันใบมันหน่อยนี่เบิ่งครับ ยามกลางคืนก็ดกเพราะยามกลางคืนเด้ครับยามเว้นก็งามคือกันครับ คนละแบบนะครับบรรยากาศคนละอย่างกันเลย ฮะ ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้นะครับ ฝากติดตามในเด้อครับยามกลางคืนผมก็ มา
เบิ่งแหน่
ซองคือกันมาไล่แมงกินนู้นก็ไล่มันบินหนีซื่อๆผลครับ โอ้ผมสิรอดบ่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย มาเอาใจซอยกันในเด้อครับ คลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งประมาณนี้แล้วเบิ่งครับพี่น้อง แมงกินนุ้นมนแหม่มันจังไดคือหลายคักแต่สิเอา
มีวิธีจัดการก็มาแชร์
ผู้ใดมีวิธีจัดการก็มาแชร์มาบอกกันในเด้อครับ แมงกินนุ้นเนี่ยคือทุกสวนก็ต้องยอมแหละครับ
คุณนะคุณนะ
คืออันนี้เฮาบ่ได้ฉีดยามันก็เป็นจังซี่แหละครับ ฉีดบ่ได้ครับองุ่นเฮาสุกแล้วมันสิบ่ปลอดภัยนะครับ ผมก็ต้องยอมครับพี่น้องแต่ว่าผมก็ได้ใส่แต่น้ำปูนใสคือว่านั่นล่ะ ประมาณนี้ครับ โอ้ย มืดแล้วครับ